ได้เสียงแล้ว
ป้อนอาหารกระต่ายถ่ายรูปกับนกแก้วได้ นกแก้วจะถือขึ้นมือถ่ายรูปได้
เอาไหม
ลองจับ
ถืออะ
ลองจับ ลองจับ
น้องเด็กจับ
อ่าลองครับผมมาลองจับดูมา
เอาไปดูไป มันกัดเจ็บไหมเนี่ย
จะเอาเชื่องเชื่องๆเลยจะเป็นตัวนี้ไม่กัดแบมืออย่าปล่อยนะครับอย่าจะหนีไปไหนไม่ต้องหนีอยู่แค่นี้ อย่าปล่อยนะ แค่นี้ลูบได้เบาๆเบาๆอ่ามือทำไมต้องสั่นล่ะลูกเพราะอะไรครับ
มันหนัก
เอามือที่ถนัดถนัดข้างไหน เอาสองมือนี้ซ้อนกันสองมือซ้อนกันอ่าอย่างนี้อ่า
สี่สิบบาท
อืม
มองกล้องมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยมองกล้องพ่อด้วยไม่จกเอาหัวเข้าใกล้เอาหัวเข้าใกล้ไม่ไม่จิกจริงๆอ่าอ่าไม่จิกเชื่องตัวนี้เชื่อง
ชอบนกแก้วมากเลย
ในหอมแก้มมันทีนึง
ไม่กะว่ามันหนักอ่ะ
มันต้องต้องทำตัวแข็งขนาดนั้นน่ะ
ทางนี้อ่าหนักอ่าหนักหนักยืนเฉยๆกอดอกกอดอกก่อนกอดอกเอียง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 โอเคมองกล้องไม่เอาไม่เอาขอแว่นดูไม่เอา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 
เธอด้วยไหม
ถ้านกพี่จะจิกนะจะจิกเป็นแผลนิดเดียวถ้าเลือดในท่วมเสื้อเลยที่เราเล่น <laughs> น้ำตาโตเลย
อืมกล้าเปล่าเราอะ
กลัวว่า
ไม่น่าเกาะไหล่แล้วจะหนักตรงไหนลูก
ที่สี่สิบนี่ขายได้กี่ตัว
ก็คือเป็นตัวต่อต่อตัวหมด
อ๋อ
เดี๋ยวไว้ให้น้องคนมาถ่ายได้ แต่คือต่อตัวหมดก็จะมีเป็นอิเล็คตัสตัวผู้สีเขียว ตัวเมียจะสีแดง สีขาวเรียกว่ากระตั้ว สีน้ำเงิน สีฟ้านั่นเรียกว่า blue gold macaw แบมือ ไม่ต้องกลัวลองลองลองดูลองดูแบมือแบมือครับแบมือแบมือ
เอาไหม
ไม่ต้องกลัวค่อยๆแค่นี้มองกล้องอีนี้กดไลค์แล้วมาดูเก่งลูกอ่าโอเค มองกล้อง
อืมหืมยอดเยี่ยม
อันนี้กอดอกเหมือนน้อง ลองวางไหล่เลยเออน้องยังทำได้เลย
กอดอก
ยืนยืนดีๆ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรมง
ไม่ ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด หูไง
ไม่ไม่เล่มหรอก
ถ้าเล็มมันจะแหว่งนิดเดียวแต่เลือดในท่วมเสื้อเลยพี่ล้อเล่น
มันมันแหว่ง
ไม่ไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไร
เดิมเลย
มุกเดิมเลยเนาะเมื่อกี้อ้าไม่เอาไม่เอาแว่นน้องไม่เอาแว่นน้องไม่เอาแว่นน้องยักยักไม่เอาแว่นน้อง
อือหือ
แต่มันไม่กัดด้วยนะเนี่ย
อืมเดี๋ยวฉี่แตก
คนใช่ไหมครับ
แล้วถ้าอยู่มันลงไหล
จับได้รูปได้
อ่ะเติมนะ น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วมันร้องยังไง
โหร้องดังมากนกแก้วร้องดังมาก
นก
รวมเรียกว่านกแก้วแต่นกแก้วมีหลายสายพันธุ์
อืม
มาคออิเล็คตัสอ่ากระตั้วหนักเหรอไม่เห็นหนักเลย
มันหนักมันหล่นน่ะ มันหนักมากเลยไม่รู้
หัวน้องกระแทกหน้าผม
มันหนักมากเลยอะนกแก้วมันตัวใหญ่อะ
เพื่อนเขา
เสียงใคร อันนี้เหมือนเสียงใคร
เจ็บไหมคุณ น้องไม่เองคนโทษ
ก็มันหนักระหว่างกระต่ายกับนกไหนกันกระต่ายน่ากลัวกว่านก
จะแพงกว่าข้างนอกไหมมันแพงกว่าที่ตั้งฟาร์มไหมคะ
ก็จะราคาแพงกว่า แต่จะเป็นลูกนกที่โตกว่าแล้ว คือรอดแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า คือถ้าถามว่าซื้อจากฟาร์ม
อืม
บางทีฟาร์มยังไม่ได้ป้อนเลย หรือไม่ป้อนแล้ว ยังเป็นลูกป้อนที่เล็กอยู่
อืม
เรามาป้อนเองอาจจะตาย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นลูกนกที่ขนเต็มแล้ว
อืม
แต่คือยังเป็นลูกป้อนอยู่ มันก็จะกินเองได้
อืม
ยืนด้วยอ่ะยืนด้วย
เอาไหมอะกล้าเปล่า
ถ่าย
ไม่ใช่ให้อาหารมันน่ะ
ไม่เอา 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 ไม่เอาไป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 
นี่เป็นบูโฟ
น่ากลัวน่ากลัว
บูโฟมาคอ
แต่มันไม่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 ตัวใหญ่น่าจะตัวหนักเกินไป
อืม จริงอ่ะ แค่ตัวหนักหรือกลัว
มันกลัว มันน่ากลัว มันเสียงดังอ่ะ
อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่าโอเค
และอย่างนั้นนกแก้วมันก็ตัวหนักมากเลยด้วย